รัฐบาลญี่ปุ่นต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายมาจุดมันนี่นะว่ารับเงินมาจากไหนนะครับว่ารับเงินมาจากุคนนอกประเทศหแล้วใช้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฐานปฏิบาาัติการโจมตีประเทศไทยหรือไม่ตรงนี้เราเสสใจมากที่สุดขอ้อเรกเรไปที่รักษาการไหรจนถึงปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มี ยังไม่มีการรับตําแหน่งใหม่แต่อย่างไรไม่มีการติดคุกอย่างไรไม่มีการติดคุกอะไรทั้งนั้นพูดไปเรื่อยคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็บอกนี่ไงเสลักที่พระบรมชายาลักษณ์ไงเสลักที่ติดนะฮะข้างเครื่องบินไงไปดูเสร็จปรากฏว่าเป็นเสลักเมื่อปี60เป็นภาพเก่าบอกนี่เป็นข่าวของเยอรมันลงข่าวไม่จริงเห็นไหมมันเห็นอะไรเจตนาชัดเจน กครที่ผมเอามาเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อยคือเจ้าหน้าที่ของไทยอะเพิกเฉยไม่มาเล่าเรื่องนี้ไม่เล่าข้อทด้จริงไม่นําเสนอข้อทด้จริงเรื่องเหล่านี้ผมก็นํามาเสนอเรื่องเหล่านี้แหละแล้วก็นําเสนอไปตามข้อทด้จริงผมอยู่ในประเทศไทยนะผมไม่ได้หลบหนีอยู่ต่างประเทศถ้าผมพูดคําโกหกป่านี้ผมอยู่ต่างประเทศล้วไม่ได้อยู่ประเทศไทยเมื่อโดนจับไปแล้วผมยังพูดความจริงว่าทุกอย่างที่เขานํามาเสนอเป็นเรื่องโกหกและคนเหล่านี้มีอคติ ต่อสถาบันพระมาหากษัตริย์นะครับทั้งแอนดรูทั้งสมศักดิ์เยียมธีรสกุลเป็นผู้องหาตามมาตราหนสมศักดิ์ตอนแรกกับโพสต์ไปทีแรกไม่มีรูปตอนหลังก็อ้างว่าแอนดรูเป็นคนโพสต์ก็เอามาโพสต์บ้าง <c oughs> สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทศศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นประเด็นร้อนๆนะ่ะที่เกี่ยวข้องกับประวินเกี่ยวข้องกับแอนดรูเกี่ยวขอ้ Andrew, วของกับสมศักด์จีเมทีรัสกุลนะครับซึ่งปรากฏว่าก็สร้างข่าวปลอมขึ้นมานะครับมีการอ้างอิงกันไปมาโน่นนี่นั่นสุดท้ายมีการแฉกันเองนะครับเหตุการณ์เรื่องของคุณก้อยนะหรือเขาเรียกว่าก้อยของเขาเนี่ยหรือเจ้าคุณพระ นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นประเด็นซึ่งผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้ว่าเป็น,ปนข่าวปลอมสร้างข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อสร้างสถานการณ์ลดความน่าเชื่อถือต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และก็ต้องการดิสเครดิตสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับเป็นระบอบประชาธิปไตยหรือเปลี่ยนพระมหากษัตริย์องค์ใหม่คือสิ่งที่พวกเขาต้องการ สิ่งที่ปวินทำสิ่งที่สมศักดิ์เจียมธีรสกุลทำสิ่งที่แอนดรูทำปรากฏว่ามีกลุ่มคนนะที่เรียกว่ากลุ่มไทยพักดีไม่พอใจเดินทางไปร้องที่สถานทูตของญี่ปุ่นเราเรียนรานยนครับาเรียาบเรียน่ยนกได้รับรับารนายกเป็นเรื่องทีงด่ดีขอให้ทกเนีแ จาก่อนการได้อนุญาตให้นายกวิงหอนายสุรัชัยชวันงพันนักพูดเปนเสีย่มนักงนีนะในประทศญี่ปุ่จากกรณีที่มีการช่มต่เท้านะโดยใช้ภาาที่ะกฝงหนาอย้วชาชอร์นะครับสร้างความ่นให้กขนทีนะครับนะครับ ซึ่ง,งปัจจุบันก็เป็นการติดเปือข้อนข้อซึ่งเกิดข้นทั้งืรัญล้ลงคนไทยนะครับเพราะฉะนั all, yes. ้นข an> an> ้อเรีิกรองสี่ข้อนะครับที่คนไทยพักีแลในการนำเอาในานี้ราออัก็คืว่ารัฐบาลญี่ปุ่นต้องดำเนินการ ไม่ว่าวิธีใดก็ตามคือต้องหยุดให้นายปวินหรือนายสุเวชัยเชตวันทองคำนะครับสามารถให้ญี่ปุ่นจันหาะให้นารโจมตีข้าศึกจังหวะมันข้าศึกอะและสร้างความหวดหวั่งให้เราที่ไหนก็ได้รัฐบาลญี่ปุ่นต้องตอบคำถามสัญชาติคนไทยให้ได้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นอนุญาตให้นายประวินหรือนายสุรวชัยเชตวันทองคำเนีทำนักสู้ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพราะสามรัฐบาลญี่ปุ่นต้องตรวจสอบการสอนของนายกวินคืนหนนนอ,อมหมายถึงสองทีนะในมหาวิทยาลัยนะในโตตามที่กล่าวอ้างต่อสาธารณชนนะเพื่อไม่ให้นายกวินนะครับหรือนายสุรวชัยเนี่ยนำความผิดชั่วร้ายนี้ไปปลูกฝังแกงเยาวชนญี่ปุ่นพาไปที่เรือนจำยวโตอันเป็นการต่อกันี้เกิดความเลวร้ายแต่แยกเกิดขึ้นในสังคมญี่ปุ่น อย่างที่ทำอยู่กับประเทศเราเนกันนะครับรัฐบาลญี่ปุ่นต้องตรวจสอบเส้นทางการเงินในระดับประนทศนี้นะ <c oughs> ว่ารับเงินมาจากไหนนะครับว่ารับเงินมาจากบุคคลนอกประเทศหรือเปล่นะแล้วใช้ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฐานปฏิบัติการโจมตีประเทศไทยหรือไม่ตรง,งนี้เราสงสัยมากนี่สี่ข้อ,อเรียร์แล้วาานะครับไปที่รักษาการหรือทางการทำอะไร สามภาษาค่ะภาษางกฤษภาษาอังภาษาไทยนะครับพราะว่าคนอย่างผมที่มท่านน้ารนนาท่าน่าค่ะคุเดี๋ยวกันครับมา่้ล้กันมาค่ะใจในเอ่อ่านไถ่ที่ท่านท่านขอมาค่ะขอบคุณครับตัวชั้นัวท่เซ็จไปอ่าเดี๋ยวจะยื่นหมายนให้กับผท่าชอบเรื่นม

ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่มีการเดินทางไปร้องที่สถานที่ทูตญี่ปุ่นแล้วก็เขาบอกว่าจะมาติดตามผลงานอีกรอบหนึ่งก่อนนั้นนะฮะก็ก่อนหน้านั้นก็มีกลุ่มคณะบุคคลนะครับกลุ่มคณะบุคคลก็ไปยื่นเรียกร้องอย่างสถานทูตญี่ปุ่นเหมือนกันพอมีการยื่นอย่างสถานทูตญี่ปุ่นสิ่งที่ตามมาคือปาวินเริ่มเปลี่ยนท่าทีฮะแล้วก็ปรากฏว่าปาวินเนี่ยนะครับซึ่งหลบหนีเป็นหลบหนีอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นผู้ต้องหา าตามหมายเรียกคำสั่งของคอสชเ,เขาโพสต์ข้อความบอกว่าอย่างนี้แอนดรูมาเชลโกหกเรื่องตัวเองถูกสะกดรอยและมีนินจาส่งถุงมาให้อย่างที่เขียนไว้เมื่อวานนี้แอนดรู Andrew เป็นคนเก็บเรื่องแบบนี้ไม่ได้เพราะา breaking news ขนาดยังไม่ได้รูปก้อยมายังเขียนล่วงหน้าว่าเอาว่าจะเอารูปก้อยมาโพสต์เขาอ้างเหตุการณ์เกิดตั้งแต่วันที่3สิงหาคมนะครับ เป็นไปไม่ได้ที่แอนดรูจะไม่พูดเรื่องนั้นเวลานี้นั้นนะครับเขาเงียบไว้ทำไมตั้งหลายอาทิตย์เพิ่งมาเปิดเผยนะต่อเมื่อจอมเพชรประดับบอกว่าตัวเองโดยโดนขู่นะครับนี่คือนิสัยของแอนดรูผู้ลี้ภัยทุกคนโดนขู่หมดแล้วนะครับตัวเองกลัวราคาตกเลยสร้างเรื่องขึ้นมาแล้วโหนเรื่องจอมเรานะครับ ไม่เห็นภาพว่ามีใครวางถุงหน้าบ้านเขาของในถุงคืออะไรเขาไปแจ้งความไหมทั้งหมดเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดนะครับนอกจากนี้ดิฉันได้ติดต่อไปยังเพื่อนสนิทของภริยาเขาซึ่งคนนั้นบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องอะไรแบบนี้จากครอบครัวของแอนดรูเลยและที่สำคัญในช่วงเดือนที่ผ่านมาแอนดรูกลับไปดื่มเหล้าหนักเม,มาไม้ทั้งวัน สาเหตุทั้งหมดที่เชื่อได้ว่าแอนดรูแต่งเรื่องขึ้นซึ่งสร้างความชิบหายกับผู้รีภัยคนอื่นๆที่เขาโดนการขู่จริงๆเห็นนะนี่แฉกันเองแล้นะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจแอนดรู Andrew ที่เต้าข่าวนระนะระวินก็ก่อนหน้านี้ก็เอามาโพสต์ตอนนี้พอรู้ความจริงก็พลิกตัวแทบไม่ทันปล่อยข่าวทางเฟซนิวบอกว่า ได้รับการอภัยโทษก็ได้รับการอภัยโทษถูกคุมขังที่เรือนจำกลางคองเปลมบินด่วนนะครับข้ามทวีปไปเยอรมันีเดินทางถึงันเสาที่ผ่านมาแอนดรูแม็กเกรเกอร์นะครับจอมเต้าข่าวนะฮะเฟกนิวตีปิปนะ๊บนะรับลูกต่อทันทีอ้างหนุษพิมเด W ิลนำเสนอภาพข่าวการเดินทางถึงเยอรมนีของสตรีตดังกล่าวเข้าไปดู W ออนไลน์ไม่เห็นข่าวดังกล่าวฮะ นะฮะอย่างที่มีการตีปีป๊บหากนำเสนอจริงสะท้อนบอกคุณภาพของนิพิมพ์แทบลอยฉบับนี้ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมานำเสนอข่าวเท็จจับจ่วงตลอดนะครับภาพที่ถูกจับผิดจากสายการบินออนไลน์นะจากการสืบสวนออนไลน์ทันทีก็คือว่าพอบอกภาพอพอเป็นภาพเก่าตั้งแต่ปี2560 ะครับซึ่งมีตราพระบรมฉายาลักษณ์อยู่นะครับตั้งข้อสังเกตลักษณะบนเครื่องบินยังเป็นมวกรปัจจุบันได้เปลี่ยนตาเป็นวปรไปแล้วนะครับภาพแรกและภาพที่2ที่แอนดูนำมาเผยแพร่ให้เกิดความเข้าใจผิดภาพที่3และภาพที่4ในปัจจุบันนะครับหลังประวิน <c oughs> ตีปีบไปก่อนหน้านี้นะครับเรื่องการอภัยโทษนะเดินทางตีข่าว ตีปีกเสื้อแดงออกมาเบรกประวินตามมาตรัง2สงตั้งกวสังเกตว่าข่าวเดินทางจากเยอรมนีนะ่าก็จะเป็นความมโน,โนของคนเขียนก่อนหน้านี้ประวินก็ตีปี๊บบอกว่ารอฟังข่าว12สิงหาจะมีการคืนยศตำแหน่งกับเจ้าคุณพระกองเชียกก็โลเกอร์ไม่มีข่าวมโนที่เข้าใจว่าเป็นข่าวที่เกิดขึ้นนะแต่อย่างใด12สิงหาที่ผ่านมาม็มีเรื่องนี้ ผมนำเสนอไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะครับและตอนหลังเขาก็มีการโพสต์ภาพขึ้นมาแล้วมีคนก็มาทวงติ่งบอกมันข่าวปลอมนะครบ,บอกนี่ไงมีตาใสาลักษณ์นะครับของพระเจ้อยู่หัวอยู่บนเครื่องบินตราที่ว่าเนี่ยนะเป็นว่เป็นตรามวกในสมัยเป็นพระบรมโอรสาธิราชนะครับปัจจุบันเปลี่ยนเป็น,ปนมมไอวอปอรนะครับซึ่งเป็นตราสสยลักษณ์อีกอันหนึ่ง นะครับแล้วก็ข่าวนี่เป็นข่าวเก่าตั้งแต่ปี2 5 6 0มีภาพาาเครื่องบินลำดังกล่าวนะครับของการบินไทยตอนสมัยนั้นนะครับตอนนี้ก็ไปอ้างหนังสือพิม์พแถบลอยนะครับเดอบิลออนไลนะครับปรากฏว่าไปทำการตรวจสอบจริงๆไม่มีไม่มีนะครับพอปวินรู้ปุ๊บแล้วมีการถูกร้องเรียนว่าตัวเองพลาดมีคนไปร้องสถานทูตเอาผิดปวิน สถานทูตญี่ปุ่นนะฮะมีการเอาผิดประวินรอบที่2ส,สิ่งที่ตามมาคืออะไรสิ่งที่ตามมาประวินรีบเปลี่ยนเลยแฉแอนดู Andrew เลยบอกว่าแอนดูกินเหล้าเมาทั้งวันนะโกหกก่อนหน้านี้หาว่าจอมเป็ประดับถูกข่มขู่หาว่าตัวเองถูกข่มขู่ประวินบอกนี่จะเอาผู้ริภัยซวยกันหมดลวเพราะปะวินก็โดนด้วยเป็นผู้ริภัยด้วยนะตอนนี้จะพากันซวยไปหมดแล้วนะสร้างความเดือดร้อนไปทั่ว u n s c r ต้องมาพิจารณาว่าการกระทำดังกล่าวของแอนดูนั้นถูกต้องหรือไม่ อย่างไรก็ตามฮะจริงเห่างนี้กําลังเกิดขึ้นการสร้างข่าวปลอมโจมตีใส่ไล่สถาบันพระหมาหากษัตริย์ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแอนดรูเป็นใครอดีตสำนักข่าวรอยเตอร์ผมก็เคยทํางานนะสำนักข่าวต่างประเทศรอยเตอร์เป็นสำนักข่าวขององังกฤษนะครับแอนดรูเนี่ยโจมตีสถาบันพระหมาหากษัตริย์ของประเทศไทยอย่างหนักในตอนนั้นสุดท้ายสำนักข่าว uters, รอยเตอร์ไล่ออกนะครับแอนดรูตอนหลังก็ไม่ได้ทำข่าวอะไรเมากินเหล้าเมาทั้งวัน นะครับแล้วก็แอนดูเนี่ยปรากฏว่าภรรยากับลูกก็โดนจับตอนนั้นก็หนีไปอยู่ต่างประเทศนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ไม่กล้าเข้าประเทศไทยอีกเลยนะครับก็มีเมียเป็นคนประสานงานกับกลุ่มคนเสื้อแดงสร้างความวุ่นวายภายในประเทศไทยเจ้าหน้าที่ไทยทําการจับกลุ่มก็มีการเจรจาขอมีการปล่อยตัวในตอนนั้นนะครับก็ปล่อยไปนะครับหลังจากที่เป็นศูนย์กลางนะครับในการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยตอนนี้ปรากฏว่าเป็นยังไงเนี่ยแฉกันเอง เล่นงานกันเองแล้วผมยืนยันแต่แรกแล้วว่าไม่มีนะฮะถามว่าคุณก้อยเนี่ยอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่บ้านพักก็เหมือนเดิมในกรุงเทพมหานครนะครับอย่างที่ผมเรียนเนี่ยก่อนหน้าน,นี้ทั้งปวินทั้งไอาศาสนาจารย์อะไรเนี่ยาศาสนาจารย์บอกตายไปแล้วหม่อมก้อยตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับสมศักดิ์ก็บอกว่าโอ๊ยกําลังสร้างบ้านใหม่ปวินบอกว่าเฮ้ยออกจากเรือนจําตกลงไอสามคนนี้ไม่ได้ตกลงกันว่าไงนะครับกลาวนี้มานะฮะ แอนดูก็บอกโอยตอนนี้จะไปรับตําแหน่งใหม่ตั้งแต่วันที่12สิงหาคมนี้ก็เลย12สิงหาคมมาก็หลายหลายเดือนอยู่นะนะจนถึงปัจจุบันนี้ก็ปรากฏว่าก็ยังไม่มีฮะยังไม่มีการรับตําแหน่งใหม่แต่อย่างไรไม่มีการติดคุกอย่างไรไม่มีการติดคุกอะไรทั้งนั้นพูดไปเรื่อยคนที่ไม่รู้ไม่เข้าใจก็บอกนี่ไงเสลักอ่าที่พระบรมชายาลักษ์ไงเสลักษที่ติดนะฮะ ข้างเครื่องบินไงไปดูเสร็จปรากฏว่าเป็นสาระกเมื่อปี60เป็นภาพเก่าบอกนี่เป็นข่าวของเยอรมันลงข่าวไม่จริงเห็นไหมมันเห็นอะไรเจตนาชัดเจนนะครับที่ผมเอามาเล่าเรื่องนี้เพราะอะไรนะครับเพราะโดยส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อยคือเจ้าหน้าที่ของไทยอะเพิกเฉยไม่มาเล่าเรื่องนี้ไม่เล่าข้อที่จริงไม่นําเสนอข้อที่จริงเรื่องเหล่านี้ ผมก็นํามาเสนอเรื่องเหล่านี้แหละแล้วก็นําเสนอไปตามข้อเท็จจริงผมอยู่ในประเทศไทยนะผมไม่ได้หลบหนีอยู่ต่างประเทศถ้าผมพูดคาโกหกป่านี้ผมอยู่ต่างประเทศแล้วมไม่ได้อยู่ประเทศไทยเมื่อโดนจับไปแล้วผมยังพูดความจริงว่าทุกอย่างที่เขานํามาเสนอเป็นเรื่องโกหกและคนเหล่านี้มีอาคาติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับทั้งแอนดรูทั้งสมศักดิ์เยียมธีรสกุลเป็นผู้ต้องหาตามมาตราหนึ่งสองสมศักดิ์ตอนแรกกับโพสต์ไปทีแรกไม่มีรูปตอนหลังก็อ้างว่าแอนดรูเป็นคนโพสต์ ก็เอามาโพสต์บ้างแต่พอถูกจับโป๊ะแตกได้ปวินแฉเลย่าแอนดูมโกหเห็นไหมมันมีเวลาเพราะทำไมเพราะปะวินโดนไล่เกมจะโดนออกจากประเทศจะต้องถูกส่งตัวมาดำเนินคดีอย่างประเทศไทยจะต้องถูกส่งตัวจากญี่ปุ่นมาก็เริ่มพลิกเกมนะเริ่มเปลี่ยนท่าทีล้นะครับสิ่งองนี้คือปรากฏการณ์ทางการเมืองนะสิ่งที่เขาทำอยู่เสมอตอนนี้เขาเรียกวษฎีการโกหหรือไล่เวอร การโกหซ้ำๆจนเข้าใจว่าเรื่องโกหเป็นเรื่องจริงเป็นทฤษฎีไลเออร์ทฤษฎีการโกหกนะครับก็ใครที่ไม่รู้รนะผมนําเสนอตามข้อที่จริงอันไหนที่ไม่ใช่ข้อที่จริงผมไม่กล้านาเสนอหรอกนะครับยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ก็ไปค้นดูไปค้นดูนะว่าใครไม่เชื่อก็ไปค้นดูได้นะว่าในแท็บลอยที่ชื่อว่าอะไรเนี่ยนะครับเดอะบิลออนไลน์มีจริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีพวกนี้โกหกนะครับคือตาเครื่องบินที่เอามาโพสอะรูปที่เอามาโพสเป็นผู้เก่ารูปใหม่สิงขอันี้ก็ทําให้เห็นชัดเจนนะและที่สาคัญก็คือว่าที่พิสูจน์ได้แล้วเห็นชัดเจนบอกว่าวันที่12สิงหาคมจะมีการแต่งตั้งคุณก้อยขึ้นมาเป็นเจ้าคุณพระเป็นหม่อมก้อยเหมือนเดิมสรุปสุดท้ายจนถึงวันนี้เลย12มาตั้งนานแล้วสิงหาคมยังไม่มีการแต่งตั้งอย่างไรโอ้เป็นคพิสูจน์อะว่าเขาเหล่านี้โกหกวิธีการเอาชนะคาโกหกทำไงทราบไหมฮะ พึงเอาชนะคําโกหกด้วยการพูดความจริงเป็นหลักของใครทราบไหมฮะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทศักดิิมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn